อ้าวมาที่บ้านโนนฤาษีนะครับ พี่น้องขี่รถกันเข้ามาเรื่อยๆเนาะจนท้ายบ้านนะครับ มาเจอสวนยางนะครับงามๆพี่น้องบรรยากาศดีนะครับ ผมบ่เคยเข้ามานะครับ บ้านโนนฤาษีเนาะ ก็เลยเอาพากันขี่รถเลาะเข้ามาเล่นนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ พอหลายคนก็บอกอยู่ว่าโอ้คือผมมาถ่ายบ้านโนนฤาษีแน่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผ่านมาก็เลย ลองแวะเข้ามาเมืองนะครับ อ่าก็มีบ้านหลังสวยๆนี่ บ้านโนนฤาษีเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ มาแบบอืม แต่บ่รู้ว่าทางที่ไปลัดจะไปทางอ่าบ้านตัวยางนี่บ่รู้เอาทางใดเนาะ นะครับ บ่มีป้ายบอกเออว่าจะเลาะไปทางออกไปทางพุ่นนะครับ โอ้ไทบ้านท่านี่ก็จะปลูกสวนยางนะครับ จะปลูกยางเนาะ นี่นะครับ บ้านโนนฤาษีใหม่ อ๋อ ว่าเป็นเป็นหมู่บ้านใหญ่ยังว่าอยู่เพิ่นเพิ่นอาจจะแบ่งเป็นหลายบ้านอยู่ บ้านโนนบ้านโนนฤาษี ก็จะบ้านไทยพี่น้องเพิ่น สร้างกันเต็มนะครับ เออ เต็ม ริมถนนเลยเนาะ แล้วก็ อยู่กันอบอุ่นดีนะครับ แล้ว โค้ง ตรงเข้ามาแล้วก็โอ้หมู่บ้านใหญ่นะแบบยังบ่สุดบ้านอีกนะครับ บางอย่างนี้เขาเลยย้อนกลับมานะนี่ย้อนกลับ นะครับ เออตอนแรงกลับมานั่งเล่นกันหน้าบ้านเนาะนะครับนี่ ก็จะมีหลายแยกไปอีกนะครับนี่ เป็นแยกเข้าไปอีก อืมบ้านใหญ่หมู่บ้านใหญ่มากนะครับ อ่ะตรงเขาต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เพราะเราบ่รู้ทางนะครับ เออเพิ่นก็จะมีรถเข้ามาขายของ ร้านค้าหลายนะครับอยู่นี่เห็นเห็น ผ่านมานี่ร้านค้าจะหลายร้านของชำนะครับ ตรงย่านนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีโรงเรียนบ้านโนนฤาษีนะครับ เป็นโรงเรียนประถมเนาะแต่ว่าโรงเรียนใหญ่นะครับอืม อันนี้มีปั๊มน้ำมัน อ่า นี่จะเป็น โรงเรียนบ้านโนนฤาษีนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านโรงเรียน อืม โรงเรียนใหญ่นะครับ โรงเรียนใหญ่ โรงเรียนบ้านโนนฤาษีนะครับ อันนี้ก็จะย้อนแสงนิดนึงเนาะนี่ครับ นี่ เป็นบ้านคนอยู่เต็มเลยนะครับ สองฝั่งถนนเนาะ แล้วก็มีซอยหลายซอยแยกเข้าไปอีกนะครับ ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่มากนะครับ เออ อ่า นี่มาก็จะ สุดบ้านทางนี้นะครับ โอ้พอเข้ามาเรื่อยๆบ่คิดว่าจะมีบ้านคนหลายขนาดนี้นะครับ นี่ และสองข้างทางนี่ก็จะเป็นมันมันเป็นที่ลุ่มเนาะมันเป็นหนองนะครับ เออเพราะถนนจะสูง ถนนจะสูงพิเศษนะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นที่ต่ำน่าจะน้ำท่วมแน่ นะครับ